ให้เปามันเดี่ยวกับน้องมันตัวตัว ใครเข้าไปเสือก ถือว่าเป็นศัตรูกับแก๊งวัดเกต
มึงไปตามพวกเรามาให้หมดเลยนะ เดี๋ยวคืนนี้ กูจะออกไปล่ามันเอง
เพื่อนที่หักหลังเราอะจะไว้ใจอีกได้ไง
การเป็นเพื่อนอะมันไม่ได้ยากหรอก ที่ยากกว่า คือการรักษาความเป็นเพื่อน
ต่อจากนี้มึงสองคนไม่ใช่เพื่อนกู
กูคงไม่มีอะไรให้มึง นอกจากความเป็นเพื่อน ที่จะมีให้มึงไปจนวันตาย